เราจะได้เห็นบางส่วนที่ ทำงานหดเกร็งนะครับ และบางส่วนทำงานเกร็งค้างอยู่กับที่นะครับ ยกต้นขาขึ้นมาให้ด้วยครับพี่ก้อยไม่ต้องพับเข่าในลักษณะท่าแรกจะเป็นการ บีบหรือว่าหุบเข้าด้านในแล้วก็กางออกนะครับพอลักษณะท่าทางที่2จะเป็นการ upward downward ก็คือดึงลงแล้วก็ ปล่อยวางนะครับผมผ่อนขึ้นไป ก็จะเป็น2ลักษณะในท่าที่2และกลายเป็น4ลักษณะจาก2ท่านะครับ สุดยอดจริง นะครับเราจะเห็นความมั่นคงของข้อเท้าความนิ่งของแกนกลางลำตัว และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ นะครับในส่วนนี้เรายังไม่ ยังไงดี ในส่วนนี้เรายังไม่ปรับอะไรมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจับการยกส่วนนิ้วโป้งหรือนิ้วก้อยขึ้นนะครับผมแค่ขอให้ยกขึ้นก่อนก็พอ <laughs> นะครับเพราะถ้าเราจะลงรายละเอียดเนี่ยการที่เรายกนิ้วโป้งขึ้นเหมือนพี่ก้อยเนี่ยกลุ่มกล้ามเนื้อก็จะรู้สึกแตกต่างกันแต่ถ้าเราคว่ำมือแล้วยกทั้ง5นิ้วความรู้สึกหนักก็จะ ต่างกันอีกหรือถ้าเราเอานิ้วก้อยขึ้นสมมุติถ้ามันทำได้ ในกรณีที่เราจับดัมเบลมันก็จะรู้สึกแตกต่างกันเพราะนั้นแรงมุมการเคลื่อนไหวแต่ละท่าทางในการจับกิ๊บจับยางยืดจับดัมเบล ก็จะส่งผลต่อความหนักและการทำงานของกล้ามเนื้อบางมุดยกอีก คือให้มันมาด้านหน้าไม่ได้ลงตรงกลางหรือลงขนานกับตัว ลองดูซูมที่หัวไหล่ของบังจุก นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่ด้านหน้าด้านข้างหรือส่วนด้านหลังที่ติดกับจักรแลก็จะ ออกแรงเหมือนกัน Sports Science By Coach Son Running Team ครับก็ น่าจะเป็นคลิปที่ห่างหายไปพอสมควร นะครับผม
จากที่โค้ช
หลังจากที่โค้ชหายไป
หายไปเป็น <laughs> นานนะครับ
หลากหลายหน้าที่ ท่าที่หนึ่งนะครับผมในคอนเซ็ปต์วันนี้คือท่าไหนที่ทำสองข้าง ท่าละ20ครั้ง ท่าไหนที่ทำทีละข้างท่าละ10ครั้ง นะครับโดยเริ่มต้นที่ท่าที่1นะครับ ในลักษณะของการนอนคว่ำกางแขนนะครับผมจับยางยืดให้ตึง แล้วก็ใช้ในส่วนของสะบัก ในการยกและก็หุบกลางเมื่อมาถึงจุดบริเวณกึ่งกลางลำตัวโอเคเยี่ยมครับ พอยกยางยืดสูงแล้ว บีบสะบักเข้าหากัน ขมิบก้นเกร็งค้างไว้2 วินาทีแล้วลง ยกหน้าผากแต่ไม่ต้องเงยหน้า แล้วอย่าลืมบีบสะบักขมิบก้นต่อด้วยท่าที่2เป็นการดึง นะครับผมเป็นการดึงในลักษณะท่าทางเดียวกันยกเหมือนกันแล้วดึงลงไป 20เหมือนเดิม ไปดึงข้อศอกลง ไปหาก้น ยกก้นแล้วขมิบเกร็งค้างไว้ ไปให้สัมพันธ์กันนะครับหนึ่งในองค์ประกอบที่ นักกีฬาควรจะมีนะครับก็คือ coordination ความสัมพันธ์ของการเคลื่อนไหวแขนขา และหน้าท้องที่จะต้อง blocking ในแต่ละอิริยาบถท่าทางของการเคลื่อนไหวนะครับนี่คือขั้นตอนหนึ่งที่ นักกีฬาต้อง รู้ว่าตัวเองมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าในการขยับเคลื่อนไหวแต่ละท่วงท่าด้วย เพราะมิฉะนั้นแล้วมันจะเกิดการ error ในการเคลื่อนที่หรือฝึกปฏิบัติในลักษณะท่าทางการวิ่งท่าที่3นะครับผมเปลี่ยนอิริยาบถจากนอนคว่ำเป็นยืน เหยียบยางยืดที่เท้าซ้ายมือขวาจับยางยืดหรือสองมือก็ได้สำหรับ option เสริมนะครับ เป็นในลักษณะของ single deadlift เป็นการงอเข่าพับสะโพก ยกขาและแขนให้สัมพันธ์กัน น้องมุดยกยังอ่ะพี่ก้อยดูน้องมุดสิ ยกยังอ่ะ น้องมุดยังไม่ยกแขนเลย
29
นะครับใครที่ไม่ไหวแขนข้างเดียวก็ให้เป็นเหมือนพี่ก้อยแต่จังหวะลงมา อย่างยืดไม่หย่อนจนเกินไป นั่นหมายความว่าเราต้องออกแรงต้านทั้งขาไปและขากลับด้วย เอาไป นะครับ
ทำไมมา option เหมือนเรา
ข้างเดียวทำทีละ10 สองข้างทำ20เป็น circuit ต่อเนื่อง นะครับ อย่าลืมนะงอเข่าพับสะโพกด้วย จุดหมุนอยู่ที่สะโพก สะโพกไม่ได้มีหน้าที่เหยียดและงอเพียงอย่างเดียว ยังมีหน้าที่การกางหุบบิดหมุน นึกถึงลักษณะของนักกีฬาเทควันโด นั่นคือการใช้งานสะโพกที่ ครบถ้วนนะครับผม เหตุที่เราทำให้มันมีการเชื่อมโยงสัมพันธ์กันระหว่างแขนขาและความแข็งแรงครับเราต้องการในส่วนของ coordination ให้มันสัมพันธ์กันบางคนอาจจะยกขาก่อนแล้วแขนค่อยขึ้นหรือบางคนยกแขนก่อนแล้วขาค่อยตามเรามาดูความสัมพันธ์ในส่วนนี้กันครับ งอเข่าพับสะโพกเล็กน้อยครับไม่ถึงกับยืนตัวตรง หัวไหล่จะต้อง ชี้ขึ้นเหมือนซูเปอร์แมนถูกไหมหัวไหล่จะต้องชี้เหมือนซูเปอร์แมน ถ้าหัวไหล่ต่ำอยู่แสดงว่ายังไม่ได้ออกแรงกระทำกับยางยืด เราก็จะได้ในรูปแบบของ full body มีในส่วนของ balance เข้ามาเกี่ยวข้อง มีในส่วนของ coordination ความสัมพันธ์ตามมาด้วย นะครับผมลองดูครับข้างละ10 ครั้งท่าต่อไปท่าที่4จะเป็นลักษณะของหัวไหล่ด้านข้าง หัวไหล่ด้านข้างในกลุ่มของ lateral นะครับ
ยัง challenge ไม่พอ
โอเคมา กลางขึ้น
อันนั้น
ไปข้างละ 10ข้างละ10
อะไรนะน้อง
ข้างละ10
ข้าง
ลองดูเอาข้าวมา10 ครั้งนะครับผม
อย่าลืมนะว่าเราไม่ได้ฝึกนานแล้ว
<laughs> พี่ก้อยให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้ option ไป ยืดแขนไปนิดหน่อยยืดแขนไป
สองหนึ่ง
ยืดแขนไกลตัวหน่อย การกา นั่นแหละได้ไกลครบแล้วสำหรับก้างนะครับ
ไม่มี
เราก็จะมี option เสริม ในการยืนทรงตัว balance ด้วยขาข้างเดียว และยกขาอีกข้างหนึ่งขึ้นมา 90 องศา นะครับเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาความก้าวหน้าของการฝึกซ้อมน้องมุดจะทำเหมือนพี่ก้อยไม่ได้นะ ตัวตรงน้องมุดตัวตรง ตัวตรง การกางคือการที่ข้อมืออยู่ห่างไกลจากลำตัว ไป ตัวตรงไว้นะครับเพราะนั้นในท่าทางการยืนด้วยขาข้างเดียวเราก็จะได้รับรู้ในส่วนของความมั่นคงของข้อเท้าที่มีการขยับส่ายและการบล็อกแกนกลางลำตัวที่จะนิ่งหรือเปล่าที่จะ control ในท่าทางนี้นะครับผม ในส่วนของความนุ่มตึงของยางยืดก็ มีผลเช่นเดียวกัน นะครับ ท่าที่5ท่าสุดท้ายจะเป็นลักษณะของดันพื้นนะครับแต่ให้เป็นดันพื้น ให้ได้โฟกัสหัวไหล่นะครับ90 องศายกเข่าขึ้นนะครับผมให้ก้นสูง แล้วเข่าที่ลงหัวปักลงไป
เรียกว่ามง
มองพื้นถ้าของผู้ชายก็คือสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมกดลงไป โฟกัสบริเวณที่หัวไหล่นะครับ
ว่าของตัวยักษ์
ของพี่ก้อยนี้แล้วยกก้นให้สูง
ตัวต้องดันเข้าเวลา
ลองดูครับ option ใครจะเหมาะกับใครบ้าง10 ครั้งครับ
10 ครั้ง
10 ครั้ง ผู้ชายก้นโด่งก้นสูงเลยเป็นภูเขาเลยเอาหัวปักพื้น ก้นโด่งเลย นั่นแหละโอเคบางช่วงถูกต้อง ยืดก้นโด่งนิดนึงขามือเข้าหาด้วยกันได้อีก ไป โอเค เอาหัวลงน้ำมุด นะครับบางชุกพื้นโอเค10 ครั้งนะครับ
ก็ทุกเลยว่ามุด
โอเคพี่ก็ถูกต้อง
ยังไม่แหลมเท่าไหร่ใช่ไหม
โอเค ในคลิปนี้ก็เป็น5ท่าของการพัฒนา ความแข็งแรง มั่นคงข้อเท้าการบล็อกลำตัวให้นิ่งในแต่ละอิริยาบถท่าทางที่ได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นะครับเป็น5ท่าที่ปฏิบัติต่อเนื่องเป็น circuit training เราจะกำหนดด้วยระยะเวลาหรือจำนวนครั้งก็ได้ ทำให้รู้สึกว่ามันมีการ cover ระบบพลังงานให้มากที่สุดเช่น เราทำต่อเนื่อง 10 นาที โดยที่ไม่มีการพัก เราทำต่อเนื่อง 15 นาที โดยที่ไม่มีการพัก มันจะได้ cover ในส่วนของการใช้ระบบพลังงานแอโรบิกนะครับผมเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับระยะทางการวิ่ง หรือความสามารถของความอดทนของกล้ามเนื้อแต่ละคน ก็ลองนำกลับไปปรับใช้นะครับผมท่าไหนที่ยังไม่สามารถทำข้างเดียวได้ ก็ให้ทำสองข้าง ท่าไหนที่มีความแข็งแรงแล้ว challenge ตัวเองเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะเกิดการพัฒนาในลำดับต่อไป ก็คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถจะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมฝากกดไลค์และแชร์กดติดตามพวกเรานะครับ Sports Science By Coach Son Running Team ได้ 2 ช่องทางเหมือนเดิม Facebook Fanpage และ YouTube Channel ในชื่อเดียวกันและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ